فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงเวลาของอิสลามสามัญประจำบ้านนะครับ พี่น้องครับประเด็นที่อยากจะพูดคุยกับพี่น้องในวันนี้ก็คือประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับอัคลากนะครับอัคลากก็คือคุณธรรมจริยธรรมนะครับตามคำสอน ของอิสลามนะครับในเรื่องของอัคลากเนี่ยพี่น้องครับมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับคือบริบทของการเลี้ยงดูของคนในอดีตกับคนในปัจจุบันเนี่ยด้วยกับกาลเวลาที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยพฤติกรรมอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปด้วยนะในปัจจุบันเนี่ยมันมีศัพท์ใหม่นะครับที่เราใช้กันในปัจจุบันในยุคโควิดเนี่ยก็คือคำว่า new normal นะครับ new normal ก็คือความปกติใหม่นะครับ ผมวงเล็บไว้เองนะบอกว่า ความปกติใหม่ที่มันไม่ปกตินะเพราะว่าถ้ามันปกติมันก็คงจะไม่มีคำว่า new เข้ามานะ ทีนี้เวลาที่เราอยู่ในยุค ที่บริบททางสังคมเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปนะพฤติกรรมอะไรต่างๆเนี่ยจากคนในอดีตที่วางบรรทัดฐานไว้ อย่างเช่นเวลาผู้ใหญ่จะขอให้เราหยิบอะไรให้เนี่ยถ้าในอดีตเนี่ยเราก็ส่งต้องเดินไปส่งให้เขากับมือนะแต่ในปัจจุบันเนี่ยเด็กในปัจจุบันเนี่ยบางทีเขาโยนมาให้กับเราเลยนะทีนี้ผมอยากจะให้พี่น้องแยกอย่างนี้ว่าจริยธรรมแบบไหนที่เป็นจริยธรรมอิสลามเนี่ยอันนี้เราต้องคงไว้นะครับเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยส่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมาสอนเราเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมเหล่านี้นะครับที่เราจะต้องให้ความสำคัญนะ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องทางสังคมเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยอันนั้นก็ไม่ใช่ปัญหานะทีนี้คุณธรรมจริยธรรมประการหนึ่งนะครับที่เราจะต้อง พยายามปลูกฝังลูกหลานของเราเนี่ยประการแรกเลยอยากจะเน้นย้ำกับพี่น้องก็คือเรื่องของการให้สลามนะครับมีรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินอัมรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่า อันนะรอยุลันซะอะลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีชายคนหนึ่งเนี่ยได้มาถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามว่าอายุลอิสลามิคอยรุน อิสลามประเภทไหนนะที่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะก็คือปฏิบัติตนเป็นตามหลักการคืออิสลามข้อใดเนี่ยมีความดีมากนะที่ ท่านรอซูลก็ตอบว่ากอละตุตอิมุตตออามาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็ตอบว่าการที่ท่านตุตอิมุตตออามาก็คือการที่ท่านให้อาหารกับผู้อื่นวะตักรออุสสลามะอาลามันอารอฟตาวะมันลัมตะริฟแล้วก็การที่ท่านให้สลามกับคนที่ท่านรู้จักและก็คนที่ท่านไม่รู้จักก็คือเวลาที่เรารู้ว่าคนคนนี้เป็นมุสลิมเนี่ยเป็นไงครับเราก็กล่าวสลามกับเขาคือในปัจจุบันเนี่ยบางทีเราสังเกตเห็นว่าเราจะกล่าวสลามเราจะทักทายเฉพาะคนที่เรารู้จักเท่านั้นเนี่ยแต่คนที่เราไม่รู้จักเนี่ยเป็นไงครับเราก็ไม่สลามเราก็ไม่ทักทายกับเขา พี่น้องสังเกตเวลาที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือไปพักตามโรงแรมเนี่ยเวลาเราเข้าลิฟต์เนี่ยเจอชาวต่างชาติชาวตะวันตกนะพอเจอหน้ากันตอนเช้าปุ๊บเขา say hi hello ทั้งๆที่เขาไม่รู้จักเรานะแต่เวลาเขาเหมือนกับพยายามจะผูกมิตรกับคนที่เขาเจอด้วยเวลาเช้ามันอาจจะเป็นธรรมเนียมของเขาเนี่ยแต่ผมว่าวิธีการแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับคืออะไรครับ ให้สลามกับคนที่เรารู้จักแล้วก็ไม่รู้จักด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากที่ควรจะส่งเสริมนะครับ ทีนี้ในส่วนของคำพูดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากหะดีษเนี่ยประการที่หนึ่งก็คือตุตอิมุตตออามาก็คือการให้อาหารกับผู้อื่นนะอันเนี้ยในหะดีษก็ไม่ได้ระบุว่าต้องเป็นคนจนหรือเป็นคนที่มีฐานะร่ำรวยนะบอกให้อาหารกับผู้อื่นอันเนี้ยมันเหมือนกับการแสดงน้ำใจนะแล้วก็มันเป็นการผูกมิตรด้วยนะครับสมมุติว่าเรามีอาหารเนี่ยท่านรอซูลบอกว่าอาหารของมุสลิมเนี่ย1คนเนี่ยเพียงพอสำหรับ2คนนั่นก็ กำลังชี้ให้เราเห็นว่าในสังคมเนี่ยมันจะต้องมีการแบ่งปันกันเกิดขึ้นนะสังคมมันถึงจะอยู่รอดนะ ยิ่งปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในยุคโควิดนะครับยุคที่อะไรครับ ยุคที่ การช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ยในสภาพสังคมเนี่ยมันน้อยนะแต่ในยุคโควิดเนี่ยสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คืออะไรครับคนที่เคยมีงานทำก็ตกงานคนที่เคยมีรายได้เต็มเดือนเนี่ยบางที่ก็จ่ายเงินเดือนแค่ 70% เนื่องจากอะไรครับธุรกิจของเขาหดตัวลงเนี่ย 70% บ้าง 50% บ้างบางคนก็ถูกเลิกจ้างแล้วจากที่มีงานทำอยู่ก็กลายเป็นคนที่ตกงานนะทีนี้ถ้าเรามีการแบ่งปันเนี่ยมันมีคลิปหนึ่งที่พี่น้องทำแล้วผมคิดว่าดีมากเป็นกิจกรรมทางสังคมที่เห็นในปัจจุบันเนี่ยที่เขาเรียกว่าตู้ปันสุขนะคือเวลาที่เรามีตู้หนึ่งเนี่ยที่เขาไปตั้งไว้ตามสถานที่ต่างๆเสร็จเรียบร้อยก็มีคนอะไรครับ มีคนเนี่ยเอาอาหารไปใส่ไว้ที่ตู้อันนี้นะครับผมว่ามันเกิดจากคลิปคลิปหนึ่งที่ก่อนหน้านี้มันแชร์กันเป็นไวรัลนะครับที่แพร่หลายทางหน้าสื่อโซเชียลก็คือที่เขาบอกว่ามันมีตะกร้าขนมปังในยุคอับบาซียะห์เนี่ยที่อะไรครับที่ร้านขนมปังเขาจะแขวนไว้พอเวลาที่มีคนมาซื้อเนี่ยสมมุติว่าเขาซื้อขนมปัง2ก้อน เขาก็จะจ่ายค่าขนมปังไว้4ก้อนอีก2ก้อนเขาเอามาใส่ไว้ในตะกร้าเพื่ออะไรครับคนยากจนเวลาที่เขามาเนี่ยเป็นไงครับเขาจะได้มีขนมปังกลับไปกินก็จะได้ประทังชีวิตของเขานะทีนี้มันก็เกิดอะไรครับตู้ปันสุขเกิดขึ้นเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากนะแล้วก็ในยุคโควิดเนี่ยคนที่ตกงานคนที่ไม่มีรายได้เนี่ยมันก็อะไรครับจะได้มีอาหารรับประทานนะแต่ในสังคมเนี่ยเราก็รู้นะมันมีทั้งคนดีคนไม่ดีคนที่เกรงใจไม่เกรงใจบางคนมาตะเวนหาตู้ปันสุขเลยนะครับแล้วก็อะไรครับขนอาหารขน ข้าวของในนั้นไปคนเดียวเลยนะอันนี้ผมว่ามันเป็นความเห็นแก่ตัวนะคือจะไปโทษคนนั้นก็ไม่ได้นะมันต้องโทษตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่มันต้องตั้งคำถามว่าเลี้ยงลูกอย่างไรถึงมีความคิดแบบนี้นะคือเห็นแก่ตัวไม่เห็นกับคนอื่นเลยนะคิดเอาแต่จะได้นะครับเวลาที่มีคนไปเตือนว่าทำไมหยิบเยอะเหลือเกินเขาบอกว่าก่อนหน้าฉันเนี่ยคนอื่นหยิบเยอะกว่าอีกทำไมไม่ไปว่าโอ้โหคือเราก็คิดเข้าข้างตัวของเราเองนะแต่จริงๆเป้าหมายของคนที่คิดโครงการนี้ผมเห็นด้วยแล้วก็บอกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะทีนี้ในสังคมมุสลิมของเราเนี่ยผมก็อยากให้เกิดตู้แบบเนี้ยในสังคมของเรานะอย่างเช่นตามมัสยิดมีการตั้งตู้ปันสุขไว้แล้วก็อะไรครับ มีการช่วยเหลือมันเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะตรงนี้ก็ฝากไปยังคนที่มีหน้าที่อิหม่ามกรรมการมัสยิดต้องคิดในเรื่องเหล่านี้นะแล้วมันเป็นหน้าที่ประการหนึ่งเหมือนกันนะเพราะว่าโดยหน้าที่แล้วเนี่ยเราดูตอนท่านอุมัรอิบนุคอตอบเป็นผู้นำเนี่ยกลางคืนท่านไม่นอนนะท่านตะเวนไปดูทิศเหนือเดินทางไปทิศใต้ตะวันออกตะวันตกไปสอดส่องดูแลว่ากำลังมีพี่น้องเดือดร้อนกำลังรอความช่วยเหลืออยู่หรือเปล่านะ ทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยองค์กรมัสยิดของเราเนี่ยที่บอกว่าเป็นศูนย์กลางของชุมชนเป็นศูนย์กลางทาง จิตวิญญาณของมุสลิมในชุมชนเนี่ย <coughs> บางทีเนี่ยเราก็อะไรครับ เราก็ตั้งรับเกินไปนะอิหม่ามกรรมการมัสยิดไม่ไปสอดส่องดูแล คนสับบุรุษในชุมชนและบางทีเนี่ยอิหม่ามที่มีสตางค์เนี่ยพี่น้องบางคนไปขอความช่วยเหลืออิหม่ามก็บอกปัดนะแล้วก็ไม่ช่วยเหลือนะทั้งๆที่ตำแหน่งความเป็นผู้นำของเขาเนี่ยเป็นไงครับเขาจะต้องดูแลนะแล้วก็คือจริงๆมันไม่ใช่ภาระนะของสังคมแต่มันเป็นหน้าที่นะเพราะว่าตำแหน่งเหล่านี้พอเวลาเราเสนอตัวขึ้นไปแล้วจะด้วย สังคม มอบหมายหน้าที่นี้ให้เราด้วยความเต็มใจหรือเราสมัครเข้าไปก็แล้วแต่เนี่ยเวลาเราไปรับตำแหน่งนี้แล้วมันเกิดเป็นหน้าที่แล้วนะและท่านรอซูลก็บอกไว้แล้วว่ากุลลุกุมรออินวะกุลลุกุมมัสอูลุลอารออียะตินะทุกคนมีหน้าที่แล้วก็จะต้องถูกสอบสวนในหน้าที่ของตัวเองเพราะฉะนั้นเรื่องของการให้อาหารเนี่ยกับผู้อื่นพี่น้องครับณวันที่เรากำลังอัดเทปเนี่ยมันใกล้กับวันอีดอีดินอัฎฮานะครับทีนี้ในส่วนของวันอีดอีดินอัฎฮาเนี่ยสำหรับคนที่มีความสามารถนะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันวะจะดาซะอาตันนะใครที่เขาพบกับหนทางที่กว้างขวางอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานริสกีให้ความสมบูรณ์กับเขาเนี่ยเป็นไงครับฟาลัมยูดอฮีแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ยอมที่จะ ทำกุรบานเนี่ยฟาลายักรอบันนามุศอลลานาอย่ามาเข้าใกล้ลานละหมาดของฉันในวันอีดผมว่าคำพูดเนี่ยเป็นคำพูดที่แรงมากนะครับทีนี้ คนที่มีความสามารถคนที่มีความพร้อมเนี่ยจริงๆไม่มีใครรู้นะระหว่างเขากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่รู้นะบางคนบ้านใหญ่สตังค์น้อยก็มีนะแต่บางคนบ้านเล็กสตังค์เยอะก็มีนะเพราะฉะนั้นระหว่างเขากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยรู้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความเมตตาให้เขาสุขภาพดีมา20ปี30ปี วันอีดอีดินอัฎฮาอัลลอฮ์ให้เขาทำกุรบานเนี่ยแล้วตามองค์กรที่ขายส่วนกุรบานกันเนี่ยพี่น้องครับ มันไม่เยอะนะ 4,000 5,000 บาทเนี่ยโอ้โหเดือนเดือนหนึ่งพี่น้องบางท่านรับเงินเดือนเป็นฟ่อนๆนะถ้าไม่ได้ฝากเข้าบัญชีธนาคารนะสมัยก่อนจะไปรับซองจากเจ้านายรับเงินสดเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ารับเป็นฟ่อนๆนะแต่อัลลอฮ์สั่งใช้ให้เขาทำกุรบานแค่เนี้ยบางทีก็บางคนบอกอ้างว่าไม่มีนะแต่เวลาโทรศัพท์รุ่นใหม่ออกมาปุ๊บ 4-5 หมื่นควักได้สบายนะแต่อัลลอฮ์เนี่ยส่วนกุรบานแค่ 4-5 พันบอกไม่มีสตางค์จะไปอุมเราะห์บอกว่าไม่มีสตางค์แต่เป็นไงครับพอมีทริปเที่ยว ไปได้นะซื้อแพ็กเกจได้นะทั้งๆที่บางทีมากกว่าเงินที่ไปทำอุมเราะห์ซะอีกตรงเนี้ย ย้อนกลับมาก็คือเวลาที่เราทำกุรบานแล้วเนี่ย เราก็มีส่วนนะมันก็สอดคล้องกับหะดีษนี้ก็คืออะไรครับเวลาที่เราเอาเนื้อไปแจกนะและกุรบานให้ได้ทั้งคนรวยทั้งคนจนนะเวลาที่เอาไปแจกนะเป็นไงครับพี่น้องครับ มันก็เกิดความสุขนะคนให้ก็มีความสุขนะครับคนรับก็มีความสุขและที่สำคัญก็คือเงินที่เราจับจ่ายใช้สอยไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเงินเหล่านั้นก็มีบารอกะห์มีสิริมงคลนะครับและที่สำคัญก็คือว่า มันไปเป็นเสบียงให้กับเราด้วยนะในวันกิยามะห์ตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญนะ จากหะดีษนี้ที่ผมเอ่ยกับพี่น้องข้างต้นก็คืออีกประการหนึ่งที่รอซูลพูดก็คืออะไรครับเรื่องของการกล่าวสลามการทักทายกันเนี่ยทีนี้ในส่วนของสังคมเนี่ยพี่น้องครับเราอยู่ในสังคมไทยนะคนไทยเวลาเจอกันการทักทายกันก็คือยกมือไหว้สวัสดีกันนะผู้น้อยสวัสดีให้เกียรติทักทายกับคนที่อาวุโสกว่า ทีนี้ในส่วนของมุสลิมเราเนี่ยพี่น้องครับเราก็ต้องสอนลูกหลานของเราว่าอะไรครับ เราก็ต้องแสดง ให้กับสังคมเห็นนะคือถ้าเราเจอมุสลิมกับมุสลิมเราก็ทักทายแบบมุสลิมเราเจอเพื่อนต่างศาสนิกเป็นไงครับเราก็ทักทายตามหลักสังคมเนี่ยมันไม่เกิดปัญหานะที่วันหนึ่งเนี่ยผมมีโอกาสประชุมร่วมกับคณะกรรมการชุมชนนะ ก็คือคณะกรรมการทั้งหมดเนี่ยเป็นมุสลิมนะครับเสร็จเรียบร้อยเนี่ยคนในชุมชน 80% ก็เป็นมุสลิมนะก็มีคณะกรรมการคนหนึ่งเสนอว่า บางทีเนี่ยลูกเรากลับมาบ้านเนี่ยสอนให้ลูกของเราสวัสดีบ้างก็ได้นะอันนี้ผมก็มีความคิดว่าเอ้ย ทำไมเขาเสนอความคิดแบบนี้นะซึ่งในความคิดของผมเนี่ย ในส่วนของเด็กมุสลิมเนี่ยเจอหน้ากลับมาบ้านเนี่ย ในศาสนาสอนไว้ก็คืออะไรครับก่อนดูอาอ่านดูอาเข้าบ้านนะ อัลลอฮุมะอินนีอัสอะลุกะคอยรอนเมาดีดีวะคอยรอนมักรอจีบิสมิลลาฮิวะละจนาวะบิสมิลลาฮิคอรจนาวะละลอฮิร็อบบะนาตะวะกันนาสอนให้เราอ่านดูอาเข้าบ้านสิ่งที่ตามมาที่เราซูลสอนเราคืออะไรครับกล่าวสลามกับคนในบ้านนะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์เวลาที่เราเข้าบ้านเนี่ยแล้วชัยฏอนมันที่ตามเรามาจากด้านนอกมันก็ไม่สามารถเข้ามาในบ้านแต่ทำไมเขาสอนให้เสนอว่าเรารณรงค์ให้เด็กในชุมชนของเรากลับมาบ้านยกมือไหว้สวัสดีนะคือถ้าบอกว่าถ้าเราเจอกับผู้ใหญ่ต่างศาสนิกเนี่ย ให้ทักทายแบบเนี้ยในความคิดของผมก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะแต่บอกว่าเวลาที่เด็กมุสลิมกลับมาบ้านให้ยกมือไหว้คุณพ่อคุณแม่บ้างอันนี้ผมว่าเป็นวิธีคิดที่ผิดนะ แล้วก็เวลาที่กลับมาบ้านเนี่ยเรากล่าวสลามกับคนในบ้านเสร็จเรียบร้อยเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเราสัมผัสมือนะกับคุณพ่อคุณแม่คนที่อยู่ในบ้านสลามจับมือกันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลบบาปตราบจนกระทั่งคนทั้งสองเนี่ย เอามือออกจากกันเนี่ยเพราะฉะนั้นท่านรอซูลเนี่ยเวลาจับมือสลามใครนะท่านรอซูลจะให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายที่ปล่อยก่อนนะครับท่านจะจับไว้นะ ทีนี้ เวลาพูดถึงเรื่องสลามเนี่ย ก็ต้องบอกกับพี่น้องว่าบางทีสภาพคือคนในอดีตเนี่ย ก็คือไม่ได้ให้ความสำคัญคืออะไรครับเวลากล่าวสลามเนี่ยผู้ชายเนี่ยให้จับมือกับผู้ชายผู้หญิงให้จับมือกับผู้หญิงนะผู้ชายกับผู้หญิงที่สามารถแต่งงานกันได้ก็ไม่จับมือกันนะไม่ใช่ญาติโกโหติกาอะไรก็ไม่ต้องสัมผัสมือกันนะท่านรอซูลเน้นย้ำว่า ให้เอาเข็มเนี่ยมาทิ่มที่ศีรษะเนี่ย ยังเจ็บปวดน้อยกว่าการที่ชายหญิงเนี่ยจะมาจับมือกันนะแต่ว่าในอดีตเนี่ยเราอาจจะเกิดจากความรู้ที่เราไม่ได้ถ่ายทอดกันมาหรือมันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติคนในอดีตคืออะไรครับ จับมือกันไม่ว่าจะเป็นชายหรือเป็นหญิงอันเนี้ยต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดนะและอย่างหนึ่งอ่ะลูกเราภรรยาของเราพี่น้องครับจะให้ไปจับมือกับคนที่ ไม่ใช่ญาติโกโหติกาเนี่ยตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ค้านกับคำสอนของอิสลามแล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องบอกกับลูกหลานของเรานะคือในความเป็นผู้หญิงเนี่ย <coughs> มันก็จะต้องรักนวลสงวนตัวนะผู้ชายยื่นมือมาเราก็อะไรครับปฏิเสธนะไม่จับมือกับเขาเพราะว่าอิสลามห้ามนะครับแต่ถ้าเป็นญาติเราเนี่ยเป็นไงครับเราก็สามารถจับได้ตรงเนี้ย อันเนี้ยอยากจะเน้นย้ำนะครับและหะดีษนี้บอกว่าการสลามเนี่ยมันอารอฟตาวะมันลัมตะริฟนะใครที่เรารู้จักแล้วก็ไม่รู้จักเนี่ยเราก็ต้องกล่าวสลามด้วยนะแล้วก็ คำเนี่ยมันเป็นคำที่ทั่วโลกใช้กันนะแล้วมันเป็นคำสอนอิสลามเนี่ยมีบรรทัดฐานเดียวกันก็คืออะไรครับ ถ้าเจอหน้ากันก็กล่าวสลามเนี่ยบางทีเนี่ย ผมเนี่ยเคยไปเจอบางอย่างเวลาที่เดินทางไปต่างประเทศเนี่ยบางทีเราโอ้โหกำลังประสบปัญหาเนี่ยสมมุติว่า เราหาที่พักไม่ได้วันเนี้ย เราหาอาหารฮาลาลไม่ได้เวลาเรากล่าวสลามปุ๊บเนี่ยเป็นไงครับสายใยความเป็นพี่น้องทั้งที่เราไม่รู้จักกับเขานะพอเวลาเขารู้ว่าเราเป็นมุสลิมปุ๊บเนี่ยเขายื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออันนี้มันเป็นฮิกมะห์ประการหนึ่งนะที่มันแฝงไว้ในคำสอนนี้นะคือเวลาที่เราเจอคนที่เป็นมุสลิมด้วยกันเนี่ยเป็นไงครับพอเรารู้ว่านับถือศาสนาเดียวกับเราเนี่ยโอ้โห เราคิดว่าเราเจอพวกเราเจอญาติพี่น้องของเราแล้วแล้วก็อะไรครับบางทีเราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้เนี่ยเป็นไงครับ คนที่เป็นคนท้องถิ่นคนนั้นเข้ายื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือนะมีครั้งหนึ่งผมจะไปทำธุระที่หนึ่งนะผมไม่รู้จักสถานที่นั้นแล้วเราก็ไม่เคยไปเลยนะ บางทีแค่เรากล่าวสลามเราเห็นคือคนอินเดียเนี่ย การแต่งกายของเขาลักษณะบุคลิกของเขาเนี่ยบางทีเราเดาได้เลยนะว่าเขาเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมทีนี้เวลาที่เราไม่รู้จักปุ๊บเราเข้าไปกล่าวสลามเขา เป็นไงครับเราบอกเราจะไปตรงเนี้ยทั้งๆที่เขาไม่ใช่ ไม่เคยรู้จักเรามาก่อนนะแต่เวลาเราไปขอความช่วยเหลือนะเขาไปส่งเรายันที่เลยนะโอ้เนี่ยอันเนี้ย ผมกำลังจะบอกกับพี่น้องว่าอันเนี้ยมันเป็นข้อดีนะที่เวลาที่เรานำคำสอนอิสลามมาใช้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้เกิดความง่ายดายในการดำเนินชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเน้นย้ำกับพี่น้องนะครับจากหะดีษเนี่ยท่านรอซูลสอนเรา2ประการหนึ่งก็คือเรื่องของการให้อาหารกับผู้อื่นนะครับ2ก็คือเรื่องของการกล่าวสลามกับคนที่เรารู้จักแล้วก็เราไม่รู้จักพี่น้องครับในการดำเนินชีวิตถ้าเราเอาอิสลามมาใช้เนี่ยผมว่าชีวิตของเราเนี่ยมีความสุขแน่ๆเลยนะแล้วมันไม่ใช่แค่สุขในโลกนี้มันยังสุขในอาคิเราะห์ด้วยนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตลาพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
فلا تخشوهم واخشون.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.